I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่แอป CapCut นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แอปแหละ มันเป็นเล่นในคอมนะครับ เราเปิดในคอมเขาเรียกว่าเปิดผ่านเบราว์เซอร์ได้ แล้วก็สามารถโหลดนะครับ แล้วก็มา install ในเครื่องได้นะครับ เพราะว่าอัปเดตล่าสุดนะครับ CapCut เขามีเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใครที่เคยเห็นคลิปผมก็จะเป็นเรื่องของ CapCut ภาษาจีนนะครับ ตอนนี้เขาอัปเดตมาแล้วเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อนๆสามารถดูเนี่ยแถวๆเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะครับ ดูได้เลยนะครับว่าเออมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันง่ายแล้วนะครับ วันนี้นะครับมันก็จะมีคำถามว่าเพื่อนๆถามว่าพี่ครับผมเซฟแล้วไฟล์อยู่ไหนครับอ่าเดี๋ยวมาบอกนะครับ แต่ว่าใครที่เข้ามาดูครั้งแรกอาจจะงงเลยว่าพี่แล้วผมอยากจะโหลดมาล่ะ ผมต้องทำยังไงนะครับอ่ะเพื่อนๆไปที่ Google เลยครับ Google นี่ครับ Google ฮะ แล้วก็พิมพ์เลยครับว่า CapCut นะครับ เห็นไหมพิมพ์เลย C A P C U T นะฮะ อ้าว <laughs> หายไปไหน อ่า นี่ครับ นี่ครับ มาแล้ว แล้วเพื่อนๆก็เลือกตรงนี้ครับ ไอตัวอันที่สองเนี่ย ที่มันเขียนว่า capcut dot com นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็กดรับคุกกี้เขาซะนะฮะ นี่มาแล้วนะครับ เนี่ยได้แล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้สองแบบก็คือเล่นผ่านเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์พวก Chrome นั่นแหละ หรือว่าเพื่อนๆจะกดดาวน์โหลดแล้วก็ install แล้วก็มาเปิดในเครื่องคอมนะครับ แล้วแต่ถนัดต่างกันยังไงดีกว่ากันยังไงก็คือถ้าเป็นเนี่ยตัวเนี้ยก็คือเนี่ยเล่นผ่านเบราว์เซอร์ครับ คลิกเข้าไปมันก็จะให้เราตัดต่อในเบราว์เซอร์เลย แต่ว่าข้อดีคือเร็วมากนะครับ คือกดได้เลยไม่ต้อง install แต่ข้อเสียคืออยู่ที่เน็ตด้วย อยู่ที่สเปคคอมด้วยนะครับ ถ้าไม่แรงโคตรช้าครับ มันมันอย่างมันมันเซฟแบบมันเซฟนานนะครับ ผมผมเคยลองแล้ว ไม่ไหวว่ะ ก็เลยต้องกดดาวน์โหลดตัวนี้นะทุกคนนะ ดาวน์โหลดเอาดีกว่านะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็ไปกด install นะครับ install เสร็จมันก็จะมาอยู่ในเครื่องแล้วก็กดเปิดนะครับ พอกดเปิดก็จะเป็นแบบที่ผมเปิดนั่นเองนะครับ โอเค get ใช่ไหม ตบมือให้ตัวเองหน่อยอธิบายรู้เรื่องนะครับ ทีนี้ยังไงต่อ ก่อนที่เราจะมาดูว่ามันเซฟอยู่ตรงไหนใช่ไหม เราก็ต้องมาตัดต่อกันนิดนึง วิธีตัดต่อก็ง่ายๆนะครับ ไอเราดึงไฟล์มาก่อนนะครับ หรือว่ากดบวกนะครับเนี่ยกดบวกมันจะเด้งมาข้างล่างใช่ไหม แต่ว่าถ้าจะเอาไฟล์มา ถ้ามันไม่ มันยังไงดีวะ เดี๋ยวต้องลบมันนี้ทิ้งก่อน ขี้เกียจลบก็เอางี้แล้วกัน เพื่อนๆไปลากมาเลย ไปลากโฟลเดอร์มาเลยง่ายดีนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สมมติมีโฟลเดอร์เนี่ย โฟลเดอร์คลิปใช่ป่ะ ลากเอาอย่างเงี้ย ลากมาง่ายดีนะครับ ไม่ต้องไปบวกเบิกกับง่ายวุ่นวายนะครับ ลากมาเลย แล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ พอมันมาอยู่ตรงนี้ก็กดบวก มันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ซูมตรงนี้ครับ ซูมไทม์ไลน์มันยาวๆหน่อยนะครับ อ่า ซูมหน่อย แค่นั้นแหละ เพื่อนก็ลองดูดิ จะเอาช็อตไหนอะ สมมติผมตัดให้ดู ปุ๊บ จะตัดใช่ป่ะ ปุ๊บ ตรงนี้ก็ได้ นี่ปุ่มตัด อยู่นี่ครับ ปุ่มตัด โชะ แล้วก็แตะคลิปที่เราจะลบทิ้งนะฮะ แตะเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ delete หรือว่ากด delete ที่คีย์บอร์ด ก็จะลบแค่นี้เองครับเนี่ย อันนี้เป็นเกมที่ผมโหลดมาเล่นครับ Jump Force Jump Force อ่า มี Death Note ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า สมมติตัดตรงตัดต่อเสร็จแล้ว จะทำยังไงต่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ ขอนอกเรื่องหน่อย มันมีตรงนี้ครับ ถ้าใช้เสียงไหม ใช้เทคไหม ใช้สติกเกอร์ไหม ใช้เอฟเฟกต์ไหม transition ไหม ฟิลเตอร์ไหม adjustment ก็คือสีไหม ก็เนี่ยเลือกตรงนี้แล้วก็กด มันก็จะมีให้เลือกนะครับ เนี่ยก็บวกมา มันก็จะเป็นไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ วิธีเล่นง่ายๆนะครับ ผมสอนไปหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้พูดคร่าวๆให้ฟังนะ โอเคนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเซฟนะครับ สมมุติเราตัดเสร็จแล้ว อันนี้ตัดง่ายๆก็คือ หดมาแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าถ้าจะตัดอ่ะ หดแบบนี้ก็ได้ เอาแค่นี้ ทีนี้เราก็จะเซฟใช่ไหมล่ะ แล้วก็แตะตรงไหนก็ได้ แตะข้างนอกก่อน ไม่ต้องไป ไม่ต้องแตะที่คลิปนะครับ แตะข้างนอก ปุ๊บ เนี่ย อ่า แตะคลิปก็ได้แหละ แตะคลิป ถ้าแตะคลิปแบบมันจะไปโผล่พวกฟิลเตอร์อื่นๆไง ถ้าแตะด้านนอกเนี่ย มันจะ มันจะขึ้นค่าตรงนี้มานะครับ ก็คือนี่เซฟนะครับ มันจะบอกว่าเซฟอยู่ตรงไหน เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ น้องที่พิมพ์ถามผมอะ ดูตรงนี้นะหนูนะฮะ ก็คือตอนแรกอะ ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเด้งไปที่ My Video หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆมาตั้งโฟลเดอร์ใหม่ว่าจะเอาเซฟไว้ไหนง่ายที่สุดนะครับ เอาตามใจเพื่อนๆเนี่ยเซฟไว้กล่องไหนนะครับ แค่นั้นเองฮะ วิธีจะเซฟก็มาตรงนี้ครับ Export เห็นใช่ไหม กดนะครับ Export แล้วก็อันที่สองครับ อันนี้คือตั้งชื่อนะครับ อันบนตั้งชื่อ อันที่สองคือเลือกที่เก็บนะครับ Export to เพื่อนๆก็เลือกอัลบั้ม จะเก็บไว้ไหน จะตั้งโฟลเดอร์ชื่ออะไรก็ตามสบายนะครับ แล้วก็เนี่ย select เลยครับ แค่นั้นมันก็จะไปอยู่ในอัลบั้มที่เพื่อนๆตั้งนะครับ ก็ไม่ยาก แค่นั้นเองครับ เวลาเราเซฟ แล้วก็เซตพวกค่าความละเอียดนะครับของวิดีโอ bitrate นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ผมก็เอาไว้อย่างเดิมนะครับ แล้วก็กด Export พอ Export เสร็จมันก็จะไปอยู่ในอัลบั้มที่เพื่อนๆตั้งโฟลเดอร์ไว้ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆนะทุกคนนะ แล้วก็น้องที่ถามนะครับ เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเน้นย้ำอีกสักทีหนึ่งนะครับ ใครที่เปิดตัดต่อผ่านเบราว์เซอร์เนี่ย สเปคคอมคุณต้องแรงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสเปคแรงนะฮะ ก็เขาจะมีโปรโมชั่นพอดีครับ ใครอยากได้คอมนี่ ขอเข้าโฆษณาหน่อย บานาน่าครับ บานาน่าช่วงนี้ก็มีส่วนลดนะครับ มีส่วนลดเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเก็บคูปองได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ก็จะมีโค้ดส่วนลด สามพัน สองพัน หนึ่งพัน สองพัน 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 ถึง สามสิบ กันยานะครับ อ่า อีก สอง วันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาเก็บ คูปองได้เลยนี่ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบแปด เดือนนะครับ นี่ เพื่อนๆดูนี่เขามี Payday Payday ลดเลยไม่รองาน Expo ใจร้อนจริงๆ ลด ห้าพัน นะครับ สูงสุด ฟรี เจ็ด ชิ้นนะ ฟรีของแถมด้วยนะครับ เอาสิ ถึง สามสิบ นะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้ามาดูใครที่เป็นสาย ไอ ที นะครับ เข้ามาเข้ามา แจกลดกระหน่ำนะครับ นี่ สองพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย ห้าพัน ไอ้ ห้าร้อย สองพันร้อย นะครับ นี่ สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับ เก็บโค้ดแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันนะครับ หมดแล้วหมดเลย นี่นี่นี่เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงอะไรวะเนี่ย Payday ครับ หมดแล้วหมดเลย อันนี้มีโปรด้วย ใครดูคลิปทันก็ยินดีด้วยนะฮะ ลองเข้ามาดูก่อน ซื้อไม่ซื้อก็ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ ว่ามีสิ่งที่เราชอบไหมนะครับ แล้วก็เข้ามาซื้อได้เลยนะครับ ส่วนโปรบัตรเครดิตนะครับ ผมไม่แน่ใจมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า บัตรเครดิตมีไหม ขอดูซิ หาไม่เจอครับทุกคน <laughs> หาไม่เจอ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากจะสมัครบัตรเครดิตก็ เข้ามาดูคลิปผมนะครับ คลิปผมคลิปไหนก็ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคลิปผมเองนะครับ ปึ๊บ อันนี้โฆษณาครับช่างมันนะฮะ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาที่ description นะครับ ก็จะมีข้อมูลไว้ ผมก็จะแบ่งหมวดหมู่ไว้นะครับ บ้านนะ บัตรเครดิต สมัครลิงก์พวกนี้ผมก็ได้ค่าขนมนะครับ อุปกรณ์กีฬา นี่ครับ ช้อปปิ้งออนไลน์ บานาน่าอยู่นี่ครับ บานาน่านะครับ กดเข้าไปเด้งไปบานาน่าก็มาหน้านี้ก็ไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุน support ได้โดยการคลิกลิงก์ด้านล่าง ซื้อสินค้าผมได้ค่าขนมจุ๊บๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย